It was just a prank, Han.
Today is the one-year anniversary of the dreadful tragedy of Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing.
I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're, we're all still here together, and I'm thinking of them.
Whoa, hello. Somebody's getting a little friendly.
Boom. Butterfly effect.
Excuse me? Did you say something?
Oh, did you not hear me? Was your sluttiness?
Stop it! Mike, why don't you check out the guest cabin, the one I told you about?
Yeah. Yeah, all right.
Did you hear that?
What in God's name are you wearing?
Here's our one-way ticket to the spirit realm.
Watch out for that Josh. He's a schemer.
Well, that's how it's gonna be. Jess? Jess!
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Until Dawn part ที่เจ็ดกันเลยนะคะ มาที่ด็อกเตอร์อิลนะ ดูดีว่าเขามีอะไรมาบอกเรา ไม่อยากเจอแกเลย ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณนะ ที่คุณมีต่อคนที่กลัว ความเหงาความโดดเดี่ยว แล้วคุณล่ะมีความกลัวหรือเปล่า แน่นอนมีอยู่แล้วไม่น่าจะถามนะ โอเคเฮ้ยมีงูกับอะไรอะแมวป่ะ กลัวดิ จริงเหรอ แต่มันไม่ใช่ชนิดนี้ในเกมที่คุณเล่นใช่ไหมด็อกพอเหอะ ช่วยออกไปจากสมองทิ้งได้มะ จะมาปั่นอะไรมากมายอะรักษาคนโรคจิตหรือว่าให้คนโรคจิตหนักกว่าเก่าไม่เข้าใจ โอ้ย อะไรมีอะไรต่ออีก ตอนนี้ เรามาดูความรู้สึกลึกๆที่คุณมีต่อคนอื่น เอาแบบแว่นขยายเลยแล้วกัน อะไรที่มีค่าต่อคุณ อะไรที่เคารพต่อคุณเองและคนอื่น โอ้โห จริงเหรอ อะไรที่คุณบอกได้ในตัวคนสำคัญ เอาวันว่าลอยันเป็นกลางหรือความจริงใจ โอเค เอาไงดีอะคีขอเลือกลอยันแล้วกันนะคะ เป็นอะไรอะจงรักภักดีหรือซื่อสัตย์นั่นเอง โซ คุณพูดถึงความเชื่อจงรักภักดีต่อเพื่อน โอเค แล้วอะไรในความจริงใจกับแคร์ความรู้สึก โอเค เอาเป็นเหมือนเดิมนะ จงรักภักดีนั่นเอง เราก็ต้องมีความเชื่อใจกันนะคะ โซ คุณบอกว่าภักดีต่อตัวเองก่อนเพื่อนของคุณ แม้ว่าเขาต้องการความจริงใจและความช่วยเหลืองั้นเหรอ โอ้ เวลาของเราหมดแล้ว เราจะเจอกันอีกเร็วๆนี้แหละ
Talk again.
ทำไมเร็วจังงานด็อกงานนี้รู้สึกไม่นานนะ พูดนิดเดียวเอง จบแล้วใช่ไหมไปละ รู้สึกว่า โอ้โห ไอ้นี่แกจะเปลี่ยนไป เรื่อยนะ
So, it says here,
มาที่ฉาก
to communicate with the spirit world, you must free your mind of all preconceptions, drop all inhibitions, and
ฉาก สามกันเลยนะ คือความเหงา อีกแปดชั่วโมงก่อน เช้าการติดต่อกับ โลกวิญญาณ ต้องปลดปล่อย
generally give yourself over entirely to the will of others, subjugating your every desire to the will of their master.
จิตใจให้ว่าง เปล่า จากอคติทั้งหลาย แล้วเลื่อน มัน การยับยั้งอยู่ที่คุณก่อนเปิด เผยความต้องการของคนอื่น
It doesn't say that.
เรื่องเรียง
And all present will remove their garments at my sole discretion.
ความหรือเรียง คำ ผมเป็นหัวหน้าผี
Chris, come on, this is serious.
มันไม่ได้บอกอยู่ข้างในนั่นเลยนะและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความซาบซึ้งของผมมันต้องเต็มไป
<laughs> I'm deadly serious.
ด้วยความไม่มีเสื้อผ้า
Oh, shush it. Let's try this.
พอเธอเอาจริงหน่อยสิคริส ตกลงคริสจะมาเล่นอะไรเวลานี้
Okay, then.
ไม่เข้าใจ เอาจริงนะ
Ashley, since
โอเคเงียบเลยเรามา ลองดูดีกว่า
you're a recent convert, why don't you be our medium?
เธอขอร้องโอเค เอาเป็นว่าเกิดอะไรขึ้น แอชลีย์คนแรกที่แปลงวันนี้คุณเป็นคนตัวเชื่อมเลยกัน เอาขวาแล้วกันเนาะ เอาความจริงเนาะ มีใครอยู่ไหม
Um, is anyone there? Will you reveal yourself to us
ถ้ามีอ่ะช่วย บอกเราที
if
อยู่ ไหมอ่ะ
you're there?
อุ้ยเริ่มเลื่อนละ เฮ้ย รอ ก่อน
Wait a minute.
ฉันไม่ได้ทำ อะไรนะ
I didn't do anything.
นายทำเหรอ
It's moving again.
ลองอีกที H
H?
What's it spell?
มันเกิดได้ไงอ่ะ
Hold on.
How's this happening?
นายมันเลื่อนมันเหรอหมายความ
Are you moving it?
ว่าอะไรเกิด
I swear it's just moving.
อะไร นายเลื่อนอีกแล้ว ฉันสาบานได้
Help?
ฉันเลื่อน ฉันไม่ได้ มันเลื่อนเอง
How are we supposed to help?
I don't know. What do you mean?
ช่วยเหลือเหรอ เราช่วยยังไง ล่ะไม่รู้
Know who it is if we're supposed to help them.
หมายความว่าไงเราต้องรู้ก่อนว่าใคร ถ้าจะให้เราช่วยอ่ะ เอาเป็นว่า เอาไงดี เอ่อ ใครดีกว่าเนาะ คุณเป็นใครอ่ะ
Who are you?
โอ้
Oh,
มันเริ่มแล้ว อ่ะ
here goes.
S
S
I
I.
S
S
T.
T E
R.
R
Sister.
น้องสาวเหรอ น้องสาว
Sister?
น้องคนไหนอ่ะ
Who's sister?
อ้าว พอเถอะนะ
Come on, is this for real?
เอาจริงเหรอเงียบเลย
Shut up!
ถามซิว่าน้องคนไหน
Ask him whose sister.
Josh, it's it's gotta
ถามผีเนี่ยนะ ว่าคนไหน
Yeah,
จอ ส นั่นมัน
okay, well,
ใช่ โอเค
which sister is it then?
น้องสาว แล้วคนไหน ล่ะ
Ashley, ask who it is.
S ถามสิว่าใคร โอ้ย คริสทำหน้าไม่เชื่อนะคะ เบสแฮนนาตายแล้ว จริงเหรอ เขาบอกว่ายังไม่ตายนี่ โอเค
Who
แฮนนาแล้ว กัน
are we speaking to?
ใครกำลังพูดกับเราอะแฮนนา
Hannah?
เธอใช่ไหม
Is that you?
โอ้ โอ้ พระเจ้า
Oh, God.
บ้าบอเลย อะ
This is messed up.
จอส
Josh?
นาย โอเคนะ
Are you...
Fine.
ทุกอย่าง โอเคนายแน่ใจนะ
Are you sure? Because we can stop.
เราเลิกเล่นได้นะ
Dude,
ไม่อะ
it's cool.
I want to hear what it says.
เฮ้ย stay cool เพื่อน ฉันฟังนะ อยากรู้มันบอกอะไรอะ
I don't know where to start.
ฉันไม่รู้จะถามอะไร คิด ก่อนสิ
If this is actually Hannah, I mean,
เป็นฮัน นาจริงเหรอ ฉันหมายถึงจะรู้ได้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นน่ะ
find out what happened.
สองคนนั้นยังไม่ตายเหรอ หรือตายแล้ว
Josh?
จอส
I can handle
ฉันรับมันได้ โอเค
Okay.
เอ่ม
Um,
เดี๋ยวคิดดู ก่อนนะ
let me think.
เอาเป็นว่าถามแล้วกันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฮนนาเนาะ แฮนนา
Hannah,
เราคิดถึง เธอนะ
we miss you, and we want to know what happened.
พวกเราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
Can you tell us?
บอกเราเกิดอะไรขึ้น
What happened?
O
B
B E
E
R
T
T R
R?
O O O O
I don't like this.
ฉันไม่ชอบแล้วอะหลอกลวงหมายความว่า
Betrayed.
ไงอะ
Oh, it's still going.
มันมีต่อ อีกนะ
Hold on.
K
K
I
I
L
L L
L E
E
D ไม่นะ
D.
ไม
No!
่
Kill.
ถูกฆ่าเหรอ
We didn't kill them. It was just a prank.
เราไม่ได้ฆ่าเธอสักหน่อย มันเล่นพิเรนแล้ว
Down.
แอช ใจเย็นโอเคเราต้อง
We need to find out more.
Sorry, I am so sorry.
รู้มากกว่านี้ ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆ
What do they mean?
เฮ้ พวกหมายความว่าไงอะ
Ask them what, what happened. It's the, it's the only way to know.
ถามทีสิ เกิดอะไรขึ้น
Ask them, Ash.
เราถึงจะรู้ถามแอช โอ้ my god เราเริ่มกลัวแล้วนะคะ ถามว่าไงดี ใครฆ่าดีไหม หรือว่าเอา เอายังไงดีอะ เออ โอเค
Okay.
โอเค
Okay.
เธอตายยัง ไง อะ
How did you die?
แฮนนา เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
Hannah, what happened to you?
L
L
I
I
B
B
The library.
Library
Maybe there's something in the library?
บางทีเราอาจจะเจออะไรที่ห้องหนังสือนะ
R
P
O
R O O
Proof. There, there's, there's proof.
พบมันคือหลักฐาน ว้าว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  โอ้ shit
Holy shit.
ในห้องสมุดเหรอ
Chris!
You know what?
ระวังว้าวบ้าเอ้ยคริส
Shit.
พวกเธอรู้ ไหม
This isn't real.
ว่าอะไรมันบ้า
Josh, I don't know what's going on.
แท้ๆเลยมันไม่จริง จอร์จฉันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
Listen,
ฟังนะ
I don't know.
ฉันไม่รู้ นะว่าพวกเธอเชื่อมัน
I don't know if you think messing with me somehow going to help me deal with my grief or whatever, but
มันบ้าแล้วแท้ๆ แล้วที่ช่วยเรื่อง หนึ่งเหลือเรื่องเนี้ยที่ให้ฉันลืมความหลังเหรอ
not cool.
อะไรก็เธอนะ
Josh, no!
มันไม่คูล
You wanted to use the spirit board!
เลยอะ จอร์จ
Hey, hey, calm down. It's, it's not Ashley's fault.
นายอยากจะเล่นกระดาน
Right now, okay? You guys are full of
ผีถ้วยแก้วเองนะ เฮ้ยเฮ้ย calm down เลย มันไม่ใช่ความผิดของแอชลีย์นะ
Should we go after him?
นี่มันไม่ใช่ความต้องการของฉันเลย
Nah, man. I,
อะโอเคพวกนายผิดพลาดอย่าง
he'll be okay. Let's,
แรง
let's just give him some time.
เอาพวกเรามา
I don't blame him.
เพื่อจอสนะเฮ้เราควรตามเข้าไปไหมอะโอ้
That was crazy. The pointer flew right off the table.
แมน ผมคิดว่าเขาคงไม่เป็นไรอะให้เวลาเขาสักหน่อยอะ
You were faking it. <laughs> You were doing one hell of a job.
I wasn't faking anything.
ฉันเข้าใจเขานะ แต่มันบ้าแท้ๆ
I think we should do what he said.
ไอตัวชี้มันกระเด็นออกจากโต๊ะผมหมายถึง
In the library.
ถ้ามันเป็น freak จริงอะมันต้องเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆว่าไหมมันไม่ freak นะมันมันเรื่องจริง เราต้องทำอย่างที่มันบอกคือต้องไปห้องสมุด โอเคนะ เอาจริงเหรอตอนนี้เลยเหรอ โอเค ตัดมาที่ไม้นะคะโอ้ไม้ยังตกใจไม่หายแจสแจสหายไปไหนอะโอ้ยยังต้องปัดหิมะอีกเหรอ โอ้โห รู้สึกห่วงหล่ออยู่นะ เราเป็นไม้ตอนนี้นะคะ โอ้ตายแล้วถึงไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าเล่นไม้คนเดียวอะโอเคเราไปต่อกันเลยยีแจสเอ้ย นี่ถ้านางเล่นตอนนี้นะ ขอบอกเลยนะ
Jess,
แจส
where did you go? This is
เจส babe
not funny.
my love
Jess!
ที่รักเธออยู่ไหนอ่ะ พอเถอะ
Buddy,
มันไม่ตลกเลยนะ
you in there?
เฮ้ย โอ้โหบ้าเอ้ย อะไรอ่ะ
Whoa!
โอ้ fuck
Christ!
โอ้โห มันทำเยี่ยวเกือบแตก โอ้โห
You scared the blue out of me,
นี่มันนรกอะไรอยู่ในนั้นเนี่ย
The hell is that doing in there anyway?
โอ้ย ทำไมต้องเข้าไปในป่าลึกด้วยล่ะไอ้หูไม้เอ้ย ผม โอ้ย ตายตายตาย โอเค ไปต่อเลยหัวใจจะวาย เจส
Jess?
Hun?
ฮันนี่ ผมสาบานเลยนะ
Light of my life?
แล้วผม สัญญาเลยอะว่า
I totally promise I won't murder you when I find you.
ผมจะไม่ทำให้คุณ เย็นต่อไป ถ้าเจอคุณอุ้ย โอ้พระเจ้า ว้าวว้าว โอ้ไม่
Oh my, no.
โอ้ โอ้โห นี่มันเจแน่มากเลยอะไม่นะ เดี๋ยวรอแป๊บ คุณต้องดู ดูสิ ผมไม่อยากเห็นมัน ดูสิไหม ดูสิ คุณถ่ายมันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยดูหน้าคุณสิ เฮ้ย ผมกลัว คุณไม่ควรกระโดดข้ามตรงนั้นมา แล้วผมอยู่กลางป่าว่ามันน่ากลัวมาก รู้ไหม โอ้ฉันทำให้คุณตกใจ โอ้ ถ้าคุณส่งต่อไปแล้วก็ผมจะ จะอะไรเหรอ ผมจะฆ่าคุณอ่ะ ฉันไม่อยากจะรู้นะว่าคุณน่ะร้องเหมือนผู้หญิงได้ด้วย
Guess you never really know someone
<laughs> ดีใจอ่ะ ที่ได้รู้จัก ตัวตนของคนที่ตอนเห็นเยี่ยวใส่กางเกงอ่ะ <laughs> ขอบอกว่าสุดยอดเธอเก่งมากเลยนะแจ๊ส โอเคไหม ยอมแพ้ไปเลย เราไม่อยากเล่นแล้ว คือเราเนี่ยแหละไม่อยากจะเล่นต่อ โอ เค
All right, fine.
คุณชนะผมยอมแล้วอ่ะ แต่ฉันชนะตลอดเลยนี่
But I do win. Every time.
<laughs> บอกตรงเลยแจ๊สเธอบ้าหรือเปล่า เธอมาแกล้งอะไรเวลานี้นะคะ แล้วแถมต้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
Crying, Romeo.
อุ๊ยอะไรตามเรามาด้วยอ่ะ เอ้ย จริงเหรอ มีคนตามเราอะเฮ้ย เร็วๆดี เอ้ย เจออะไรอ่ะ โอเคนะ เป็นสีอะไรเอ่ย สีน้ำตาล คือบอกอนาคตนั่นเอง อุ้ย อะไร อันนี้เป็นรู้สึกคานปั่นน้ำใช่ไหม โอ้โห คือมันเตือนเรานะคะ ไปต่อดีกว่าเลย โอเคนะ ไปขวาเนาะ อุ้ย มีสะพานด้วย โอ้โห อย่าบอกนะว่า จะมีอีกสะพานพังหรืออะไรอย่างเงี้ย ว้าวว้าว ที่นี่ข้างนอกอะมันเป็นธรรมชาติของหน้าหนาวที่สวยงามมากเลยอะ เหรอ กลางคืนมองเห็นแต่หิมะเนี่ยนะ สวยตรงไหนอะ ถามหน่อยเถอะ เขามาเดินเล่นกันเวลานี้เหรอ แน่นอนว่ามันน่าสนใจ โอ้โห บอกเลยนะคะ เออ แล้วอีกไกลไหมเนี่ย บอกตรงว่า อื้อหือ จะตายแล้วเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีใครร้องอะ
Was it someone's
ไม่นะ
baby?
แน่นอนต้องเป็นกระรอกแน่
Uh, probably
กระรอกเหรอ มาร้องตอนเนี้ยนะ
squirrel.
ไถไปเรื่อยนะ แน่นอนมันต้องหาคู่ใช่ไหม
Freak town.
โอ้ย เดี๋ยว อะไรอะ
What?
คุณได้ยินอะไรไหม ไม่นะ
No.
อะไรเอ่ย เฮ้ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมอะ โอ้โห ต้องเอาอะไรเฟี้ยง อุ้ย ต้องมีคนแอบดูแน่ๆ เดี๋ยวเฟี้ยงเลยละกัน ดูด้วยกัน เฮ้ย ออกมาเลย ถ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่แน่ ออกมาป่ะ โอ้ย โอ้ย ป้าเอ้ย โอ้โห เฮ้ย ปะโถเฮ้ยนี่มันแค่กวางเท่านั้นน่ะ บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยบอกแล้วว่าไม่มีอะไรแต่ถ้ามันเกิดขึ้น เฮ้ยไหมถ้านายลื่นลงไปหรือว่าแบบอะไรเงี้ย โหยบอกตรงเลยนะการตกใจแบบเมื่อกี้อือหือสุดๆเฮ้ย ตายแล้วเราไปต่อเลยรีบเลยนะรีบเลยขอบอกสุดๆเป็นไงมั่งอะ
Charming.
Everything you described, Michael.
มันเป็นอย่างที่ คุณบอกเลยอะไหมอะไรอะมันเยี่ยมไปเลยอะ
I love it.
โอ้เจอในกระท่อมอุ้ยฉันชอบมันจังอะใช่สิ โอเคเราเข้าไปดูข้างในนะเผื่อมีอะไร อืมโอ้ยเมื่อกี้เจออะไรเอ่ยอ๋อเจอหน้ากากหยิบดิ โอเคเจอแล้ว ต้องทำไงต่อ ต้องไปลองดูเนาะโอเค คือต้องไปโชว์ให้อะไรนะเออเจสดูใช่ไหม ไปหาเจสเลยแล้วกัน โหยเจสอยู่ไหนอ๋อนั่งเล่นเนี่ยเฮ้ยดูนี่สิ แปะ
Why?
มันน่าสนใจไหมล่ะมันน่าเกลียดไม่ว่า
Creeps me out.
ไม่ล่ะโอเคนะคะเดี๋ยวคีขอจบ part นี้เจอกัน part หน้าขอบคุณที่รับชมนะยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะกด
Ugh, Mike, stop!
subscribe ด้วยโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
Your loss.
Nice. Cool.